ดวงรายวันของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ประจำวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ โชคลาภค่อนข้างโดดเด่น คุณได้ไพ่เศรษฐีในใบแรกนะคะ มีโอกาสได้เงินก้อนเข้ามานะคะ ใครที่รอเงินมีโอกาสได้เงินนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจนะคะ จะมีคนเอาเงินมาให้นะคะ ระวังเรื่องอารมณ์คำพูดและการตัดสินใจนิดนึงนะคะ หลายๆคนระวังจะมีเรื่องให้เสียใจ ถ้าเป็นมีปัญหาเกี่ยวกับโรคหัวใจนะคะ ระวังโรคหัวใจกำเริบ หลายๆคนคิดเรื่องบ้าน อยากจะสร้างครอบครัว อยากจะสร้างบ้านนะคะ ในช่วงนี้นะคะ จะมีคนเอาเงินมาให้นะคะ โชคลาภค่อนข้างโดดเด่น คุณจะได้โชคนะคะ เงินก้อนที่คุณรอคุณมีโอกาสที่จะได้นะคะ ระวังในเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะคะ ระวังมีปัญหาทะเลาะกับคนในบ้านหรือคนในครอบครัวนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้านนะคะ แล้วก็เด็กให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีแดง สีเหลือง สีเขียวให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณ หนึ่งสี่หนึ่ง แล้วก็สามหนึ่ง ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ